สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ digital economy เนี่ยนะครับเป็นคำที่เราอาจจะได้ยินมานานแล้ว แต่ว่าได้ยินแบบกระท่อนกระแท่นครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในวงกว้าง แต่ณวันนี้ต้องบอกว่าคำคำนี้นั้นปรากฏอยู่ตามสื่อสารมวลชนของไทยแทบทุกวันเลยนะครับหลังจากที่รัฐบาลนั้นได้ประกาศนโยบายในการขับเคลื่อนประเทศ ต้องยอมรับนะครับว่าณวันนี้เนี่ยหลายคนตื่นเช้าขึ้นมาก็สัมผัสกับโลกดิจิทัลแล้วล่ะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดโทรทัศน์ TV Digital ตลอดจนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูไลน์นะครับหรือว่าดูข้อมูลข่าวสารผ่านเว็บไซต์กับอุปกรณ์ทางด้านการสื่อสารที่อยู่ในโลกของยุคดิจิทัลหลายคนมองนะครับว่าเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าโลกยุคดิจิทัลนั้นจะเข้ามาขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจและระบบธุรกิจมากขึ้น อีกหน่อยนะครับ เอ็ม ทู เอ็ม Machine to Machine นะครับก็คืออุปกรณ์รถยนต์อาจจะติดต่อกับดาวเทียมขอสัญญาณเส้นทางที่โล่งมากที่สุดและก็รถคันนั้นขับหรือว่าแนะนำให้เราใช้เส้นทางเหล่านั้นได้ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกยุคนี้และต้องบอกว่าหลายๆประเทศนั้นเริ่มขับเคลื่อนตัวเองเข้าไปสู่สังคมยุคดิจิทัลมากขึ้นครับภาพแรกเราจะเห็นเลยนะครับว่าหลังจากที่รัฐบาลนั้นได้ประกาศนโยบายนโยบายในระยะยาวครับ นโยบายของรัฐบาลประกาศเลยนะครับว่าจะส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลครับ ระยะสั้นกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วน <coughs> ระยะต่อไปใช้นโยบายผสมผสานฟื้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างดีและระยะยาวครับก็คือในเรื่องของการทำเศรษฐกิจดิจิทัลให้เติบโตขึ้นภาพต่อไปจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือว่านี่คือพาดหัวของหนังสือพิมพ์ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบอกว่าหนึ่งปีเป็นระยะเวลาที่สั้นทำยากก็จริงแต่ต้องทำครับและก็จะดันให้ประเทศไทยนั้นเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลวางรากฐานภายในหนึ่งปีเหมือนกับที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นั้นประสบความสำเร็จและที่สำคัญมากๆก็คืออาจจะมีแนวคิดเลยนะครับว่าเปลี่ยนชื่อกระทรวงดีไหมเนี่ยให้มีคำว่ากระทรวงดิจิทัลมากขึ้นครับถ้าไปดูนานาชาติต้องบอกว่าผู้นำของโลกนะตอนนี้คือสหภาพยุโรปและก็อังกฤษครับอังกฤษเสนอเลยนะครับบอกว่าให้บริษัทต่างๆนั้นมีผู้รู้ด้านดิจิทัลทุกกระทรวงครับและสหภาพยุโรปนั้นวิ่งเข้าสู่นะครับเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างแท้จริงภายใต้ของไทยครับที่ต้องวางเคเบิลใยแก้วนะครับสั่งวางโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตต่างๆให้ลงลึกไปถึงระดับตำบลและก็ทำให้ประเทศไทยนั้นต่อเชื่อมกับเศรษฐกิจโลกผ่านเคเบิลใยแก้วได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นภาพต่อไปมาดูนิยามกันนะครับแม้ว่าตอนนี้นิยามยังไม่ได้มีกว้างขวางมากแต่เขาบอกว่าเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับก็คือเศรษฐกิจที่อยู่บนพื้นฐานของเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่าเทคโนโลยีดิจิทัลครับทำให้หลายคนมองว่าการทำอะไรก็ตามที่ผ่านเว็บไซต์ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นโลกดิจิทัลนั้นนั่นแหละคือเศรษฐกิจดิจิทัลทำให้บางคนจึงเรียกว่านี่คือ Internet Economy นะครับหรือว่า New Economy หรือ Web Economy และที่สำคัญครับขึ้นต้นด้วยตัว E Electronic นะครับก็เลยเป็นคำที่บอกว่านี่แหละโลกดิจิทัลอย่างแท้จริง E-commerce ครับ E-business ตลอดจนคำว่า e-money หรือว่า e-cash การซื้อขายออนไลน์นะครับการดูข้อมูลข่าวสารผ่านเว็บไซต์การมีห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละคือเศรษฐกิจดิจิทัล แม้ว่าตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีการจดนิยามอย่างชัดเจนครับ แต่ทั้งโลกนั้นได้มีการบันทึกและพยายามเก็บข้อมูลต่างๆ ให้เป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์แนวโน้มในอนาคต ในปีนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ได้มีการมองแล้วครับว่าทั้งโลกนั้นมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับ ไอ ซี ที เทคโนโลยีสารสนเทศประมาณ สามจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณร้อยล้านล้านบาทครับ และที่สำคัญคือเอเชียนั้นใช้จ่ายมากที่สุดครับประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับประมาณนะครับหนึ่ง หนึ่งแสน หนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับและประเทศไทยครับมีสัดส่วนประมาณ หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณนะครับสองหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณหกแสนล้านบาทครับอาจจะเป็นวงเล็กๆครับเมื่อเทียบกับประเทศจีน หรือว่าเมื่อเทียบกับอินเดีย เมื่อเทียบกับญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้นะครับแล้วประเทศไทยเองก็มีขนาดที่อยู่ในกรอบของอาเซียนครับไม่ว่าจะอยู่ในกรอบเท่ากับมาเลเซียนะครับหรือว่าเท่าใกล้เคียงกับเวียดนามฟิลิปปินส์และก็สิงคโปร์ ภาพแบบนี้แหละครับก็คือเอเชียนั้นเป็นประเทศที่มีการใช้จ่ายทางด้าน ไอ ซี ที เยอะเหมือนเหมือนกับทางด้านอเมริกาเหนือ และก็ใกล้ๆกับทางด้านยุโรปครับภาพถัดไปนะครับจะมาดูนะครับว่าไม่มีฐานข้อมูลที่ชัดเจนว่าประเทศต่างๆนั้นใช้ดิจิตอลกันทั้งโลกเท่าไหร่แต่ จี ยี่สิบ ครับประเทศชั้นนำของโลก ยี่สิบ ประเทศแรก บอกว่าเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ Internet Economy นั้นมีสัดส่วนประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ข้อมูลก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เบอร์หนึ่งของโลกคืออังกฤษครับซึ่งมีการซื้อขายผ่านออนไลน์เยอะมากมีขนาด digital economy อยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และเบอร์ สอง สาม สี่ อยู่ในเอเชียครับคือเกาหลีใต้จีนและก็ญี่ปุ่นครับมีสัดส่วนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และอินโดนีเซียที่อยู่ในกลุ่ม จี ยี่สิบ นั้นมีสัดส่วนเพียงแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ นั่นหมายความว่า หลายๆประเทศชั้นนำของโลกนั้นอยู่บนพื้นฐานของเศรษฐกิจดิจิทัลเรียบร้อยแล้วมองอีก สอง ปีข้างหน้าครับ สองพันสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับภาพที่ออกมาคือดิจิทัลนะครับภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่าอังกฤษนั้นจะมีการขยายตัวมากขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลในรอบ ห้า ปีจะเติบโตที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และประเทศอื่นๆจะมีการเติบโตด้วยเลข สอง หลัก สิบ บ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้างสำหรับประเทศไทยข้อมูลยังไม่ชัดนะครับแต่รายงานภาวะสังคมไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ของสภาพัฒน์บอกว่าการซื้อขายแบบออนไลน์ระหว่างนะครับประชาชนกับธุรกิจมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ แสนล้านบาท แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะของธุรกิจไปยังธุรกิจประมาณ สองจุดแปด แสนล้านบาทครับนั่นหมายความว่าประเทศไทยนั้นมีการซื้อขายผ่านออนไลน์ประมาณ สี่แสนล้านบาท หรือประมาณนะครับจุดห้าประมาณจุดสามเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้วครับเพราะฉะนั้น สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ที่ประเทศไทยมีการซื้อขายผ่านออนไลน์นั่นหมายความว่าประเทศไทยเองก็มีการพร้อมเหมือนกันในการเข้าสู่โลกยุคดิจิทัลภาพต่อไปจะเห็นนะครับว่าประเทศไทยเองนั้นเนี่ยนะครับเวลาพูดถึงสังคมโลกยุคดิจิทัลนั้นเรานะครับอยู่ในอันดับที่ประมาณนะครับสี่สิบเก้า จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดสิบ ประเทศของโลกใบนี้โดยคนทำก็คือ The Economist นะครับทำในปี สอง ศูนย์หนึ่งศูนย์ คะแนนเต็ม สิบ นั้นเราได้คะแนนอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เรายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำกลับมาดูข้อมูลล่าสุดครับ ภาพต่อไปจะเห็นนะครับว่าข้อมูลล่าสุดที่มีการจัดทำนะครับ เกี่ยวกับทางด้านสถิติเกี่ยวกับดิจิทัล ประเทศไทยนั้นมีความพร้อมครับ เพราะว่าคนไทยนั้นนะครับมีการใช้อินเทอร์เน็ตประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับของประชากรเทียบกับสังคมโลกที่ใช้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เราใช้พอๆกับโลกครับ และเราใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับขณะที่ทั้งโลกนั้นใช้ประมาณแค่เฉลี่ยทั้งโลกคือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ และอัตราการใช้โทรศัพท์มือถือของไทยนั้นมีอัตราประมาณร้อยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนทั้งประเทศ เทียบกับค่าเฉลี่ยของโลกคือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะเห็นเลยนะครับว่าเรามีความพร้อมใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะ ใช้โทรศัพท์มือถือเยอะ และเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากยิ่งขึ้น ถ้าเราเตรียมการแบบนี้เรามีความพร้อมครับ แต่ความพร้อมของไทยที่มีการใช้เยอะแล้วจัดอันดับโลกโดย World Economic Forum ข้อมูลล่าสุดปี สองพันสิบสี่ ปี ห้าเจ็ด เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเมื่อเทียบแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประเทศครับ ไทยอยู่อันดับที่ หกสิบเจ็ด ครับ และเราก็ตามหลังสิงคโปร์ที่อยู่อันดับสองนะครับ ตามหลังมาเลเซียที่อยู่อันดับ สามสิบ และตามหลังอินโดนีเซียที่อยู่อันดับที่ หกสิบสี่ ในอาเซียน แน่นอนนะครับว่าเรายังต้องทำงานอีกเยอะ เราอยู่ประมาณกลางๆครับ สี่ คะแนนจากเจ็ดคะแนน ถามว่าเราต้องทำอะไร ภาพต่อไปจะเห็นนะครับว่าแยกย่อยในรายละเอียดแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ไทยนั้น ทำก็คือเราใช้ในการบันเทิงเยอะแหละครับ เกี่ยวกับทางด้าน digital economy ใช้ในธุรกิจน้อย ภาพที่ออกมาคือจากอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าประเทศเนี่ยนะครับ ไทยนั้นอยู่อันดับกลางๆนะครับ แต่การใช้ครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนใช้อยู่อันดับ แปดสิบ ธุรกิจใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่า digital economy อันดับ แปดสิบห้า ครับ และถ้ารัฐบาลใช้นั้นก็จะอยู่ในระดับที่ประมาณนะครับ แปดสิบสี่ ภาพที่เห็นคือเรายังมีการใช้น้อย สิ่งที่สำคัญมากที่เขาบอกคือส่วนใหญ่เราใช้เพื่อการบันเทิงหรือในทางสังคมนะครับ เราอยู่อันดับ หกสิบแปด จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าประเทศ แต่การใช้เพื่อเชิงเศรษฐกิจเราอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่ ครับ นั่นหมายความว่าการมีคณะกรรมการที่วางกรอบทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัล กระทรวงทบวงกรมจะวางรากฐานเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน และกระทรวงต่างๆจะใช้นะครับเกี่ยวกับทางด้านโลกไซเบอร์เลยครับ วางฐานข้อมูลวิเคราะห์โดยใช้การสื่อสารผ่านโลกยุคดิจิทัลมากขึ้น นี่คือการที่รัฐบาลจะพยายามทำนะครับ เพราะว่าประเทศอื่นๆเขาไปทางด้านดิจิทัลหมดแล้ว ถ้าไทยทำการค้าขายผ่านสื่อออนไลน์จากไทยเชื่อมโยงกับต่างประเทศ จะทำให้ไทยมีแต้มต่อในเชิงเศรษฐกิจมากขึ้น ดังนั้นใครทำธุรกิจเกี่ยวกับดิจิทัลนะครับ เตรียมนะครับ ค้าปลีก เตรียมเข้าสู่โลกยุคดิจิทัล ใครทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับทางด้านสื่อออนไลน์ หรือว่าอุปกรณ์ทางด้านดิจิทัล ธุรกิจของท่านกำลังจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ อัตราการเติบโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับธุรกิจนี้เป็นที่คาดหมายกันในช่วง ห้า ปีข้างหน้าสำหรับในไทยนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้น่าจะเด่นครับ
ค่ะก็แน่นอนว่าเรื่องของธุรกิจ จะมีส่วนของเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีส่วนมากขึ้นแต่ว่าเศรษฐกิจโลกค่ะอาจารย์ก็มีผลเช่นกันใช่ไหมคะอย่างเมื่อวานนี้คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็มีมติคงอัตราดอกเบี้ยแบบนี้จะส่งผลต่อไทยยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องจับตามองสีโลกหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยและก็ที่สำคัญวันนี้เนี่ยผมจับตามองเลยนะว่าการทำประชามติของสกอตแลนด์เนี่ยเขาจะแยกตัวออกจากอังกฤษไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาดูเรื่องเศรษฐกิจโลกนะครับถือว่าสำคัญมากนะครับขอพูดเรื่องแรกก่อนคือเรื่องของสกอตแลนด์ครับตอนนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าทางการอังกฤษเองก็เดินสายเลยครับเข้าไปบอกกับคนสกอตว่าอยู่กับอังกฤษเถอะประวัติศาสตร์สามร้อยปีที่คุณอยู่กับอังกฤษนั้นสกอตแลนด์นั้นถ้าอยู่กับอังกฤษโชติช่วงชัชวาลแน่แต่คนสกอตครับก็อยากที่จะแยกประเทศเพราะเขาก็มีความเด่นของเขาแน่นอนนะครับว่าผลของโพลจากห้าสำนักหลักๆก็ยังมีเสียงว่าคนสกอตแลนด์นั้นโดยส่วนใหญ่ยังอยากอยู่กับอังกฤษครับแต่ตัวเลขนั้นปริ่มๆก็คือมีคะแนนนำประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับกับคนที่บอกว่าขอแยกตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะครับ สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีคนไม่ตัดสินใจเยอะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าโลกจะจับตามองว่าสกอตแลนด์นั้นจะตัดสินใจจะแยกออกจากอังกฤษหรือไม่ภาพที่สำคัญในเชิงเศรษฐกิจครับก็คือสกอตแลนด์นั้นมีภาพของธุรกิจธุรกรรมทางอุตสาหกรรมที่เด่นครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมน้ำมันนะครับในตลาดทะเลเหนือเบรนท์ทะเลเหนือนั้นส่วนใหญ่น้ำมันมาจากสกอตและที่สำคัญก็คือว่าทางด้านอุตสาหกรรมวิสกี้อุตสาหกรรมต่างๆนั้นสกอตแลนด์นั้นมีฐานอุตสาหกรรมที่ดีครับถ้าแยกสกอตแลนด์ออกจากอังกฤษนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเศรษฐกิจอังกฤษนั้นจะถูกแบ่งความมั่งคั่งออกไปและการเติบโตอย่างโดดเด่นนั้นอังกฤษคงจะมีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจน้อยลงขณะเดียวกันครับถ้ามีการแยกตัวออกมาจริงแล้วสกอตแลนด์จะต้องนะครับเข้าสมัครเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปใหม่และจะต้องมีการกำหนดฐานเงินตราใหม่ครับหลายคนยังมองอยู่นะครับว่าสกอตแลนด์นั้นจะแยกตัวออกจากอังกฤษหรือไม่โพลออกมาก็คือเขายังอยู่กับอังกฤษครับแต่ว่าถ้าแยกออกมาอาจจะมีผลกับเศรษฐกิจโลกสั้นๆอังกฤษอาจจะมีความเข้มแข็งน้อยลงก็จริงแต่สิ่งสำคัญละครับทั้งโลกมองก็คือว่าการแยกประเทศจะเกิดมากขึ้นตามเทรนด์ที่หลายคนมองว่าอาจจะมีการแยกประเทศมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้นะครับในแคว้นคาตาโลเนียของประเทศสเปนที่ทีมบาร์เซโลนาอยู่ต้องการแยกตัวออกจากสเปนเหมือนกันครับถ้าสกอตแลนด์นั้นตัดสินแยกตัวออกจากอังกฤษแล้วยังจะมีอีกหลายๆประเทศในสหภาพยุโรปนะครับประกาศขอแยกตัวเหมือนกันครับดังนั้นกรณีของประชามติของสกอตแลนด์นั้นจึงสำคัญมากทำให้ผู้นำประเทศจับจ้องมองเลยนะครับว่าถ้าสกอตยังอยู่กับอังกฤษแน่นอนว่าการแยกรัฐต่างๆในยุโรปนั้นคงจะไม่เกิดขึ้นมากต้องตามกรณีนี้ครับถ้าผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวคงมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะครับแต่ข้อมูลล่าสุดที่ดูกันล่าสุดหลายคนโล่งใจพอสมควรเพราะเมื่อวานเจเน็ตเยเลนออกมาพูดชัดเลยนะครับบอกว่าอัตราดอกเบี้ยนั้นจะขึ้นในระยะเวลาที่เหมาะสมครับ และท่าทีของเจเน็ตเยเลนนั้นพูดออกมาบอกว่าตลาดแรงงานแม้ว่าปรับตัวสูงขึ้นแต่ ยังไม่กลับมาฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ทำให้สหรัฐอเมริกานั้นจึงออกมาให้น้ำหนักเลยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสัญญาณของอัตราเงินเฟ้อที่ตัวเลขล่าสุดในเดือนสิงหาคมนั้นอัตราเงินเฟ้อนั้นนะครับปรับตัวลดลงในรายเดือนเป็นครั้งแรกในรอบปีครึ่งและอัตราเงินเฟ้อนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมนั้นต่ำที่สุดในรอบ ห้า เดือนที่ผ่านมาท่าทีอย่างนี้ชี้เห็นชัดแล้วครับว่าดอกเบี้ยต่ำยังเป็นที่คาดหมายกันนะครับว่าสหรัฐยังคงใช้ดอกเบี้ยต่ำตอนนี้ตลาดคงคาดแล้วล่ะครับว่าดอกเบี้ยอาจจะขึ้นประมาณกลางปีแต่ที่แทนที่เป็นต้นปีนะครับดังนั้นต้องตามครับว่าคำประกาศของเฟดต่อๆมาจะพูดอย่างไรแต่ตอนนี้เชื่อเลยว่าดอกเบี้ยต่ำนั้นยังน่าจะยืนตัวอย่างน้อยปลายไตรมาสหนึ่งถึงประมาณกลางปีหน้าและนี่คือภาพครับที่ทำให้ดาวโจนส์นั้นปรับบวกขึ้นไปยืนอยู่ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าจุดและทำให้บรรยากาศของโลกนั้นดูสบายใจขึ้นในนโยบายอัตราดอกเบี้ยต่ำและเมื่อวานครับกนง.ก็ตัดสินใจคงดอกเบี้ยเชิงนโยบายไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะ หนึ่ง แรงกดดันเงินเฟ้อต่ำ สอง ก็คือเศรษฐกิจไทยนั้นยังต้องการดอกเบี้ยต่ำเพื่อฉุดและกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวขึ้นและก็เหมือนกันละครับว่าดอกเบี้ยต่ำของไทย สองเปอร์เซ็นต์ นั้นก็น่าจะมีการยืนตัวใกล้ๆกับสหรัฐครับการปรับขึ้นดอกเบี้ยของไทยนั้นอาจจะเกิดขึ้นในปีหน้าถ้าสัญญาเศรษฐกิจนั้นยังไม่ฟื้นตัวอย่างโดดเด่นหรืออัตราเงินเฟ้อยังไม่ใช่อัตราเร่งนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มของดอกเบี้ยต่ำนั้นจึงเป็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นทั้งโลกครับและนโยบายของธนาคารกลางโลกยังกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นยุโรปใช้ Super คิว อี จีนในการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบธนาคารประมาณ แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐและสหรัฐใช้ดอกเบี้ยต่ำรวมถึงไทยด้วยดังนั้นนี่คือหลักประกันครับที่ทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นน่าจะมีอาการนิ่งๆและพร้อมฟื้นตัวขึ้นซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการส่งออกและการท่องเที่ยวของไทยนี่คือภาพโดยรวมครับ
แต่ถ้าเกิดว่าปีหน้ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอัตราดอกเบี้ยจริงๆนะคะไทยตอนนี้เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะเพื่อที่จะรอไปถึงจุดนั้นนะคะ
ก็ผู้ฝากก็เตรียมตัวรับดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่กู้เนี่ยมีข่าวออกมาครับบอกว่าณตอนนี้เนี่ยเอกชนเองก็ออกหุ้นกู้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาเองก็เห็นแนวโน้มดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเข้าไปขอกู้ยืมเงินเองมากขึ้นดังนั้นผู้ประกอบการธุรกิจอาจจะต้องออกหุ้นกู้ส่วนหนึ่งถ้าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ถ้าเป็นธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กก็เตรียมนะครับว่าดอกเบี้ยนั้นคงจะมีการปรับขึ้นในปีหน้าแต่ต้องยอมรับนะครับดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยจะขาขึ้นให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจดังนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี สามารถกู้ได้เมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นดอกเบี้ยแพงขึ้นเล็กน้อยก็ยังน่าจะมีกำไรครับ
ค่ะแต่ว่าไทยไทยก็ค่อนข้างจะผูกพันกับเศรษฐกิจโลกพอสมควรด้วยนะคะแต่ทำยังไงให้เราโดดเด่นอยู่ในเวทีโลกแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจเรานี่พอจะใช้การท่องเที่ยวหรือว่าภาคบริการของเราเป็นตัวนำได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ จริงๆสำคัญมากนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอะไรที่ได้เงินเร็วที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีกำไรสูงกับคนไทยเห็นบอก ปีหน้าเนี่ยการท่องเที่ยวก็จะมีปีแห่งการท่องเที่ยวแบบวิถีไทย
ค่ะ
ยิ่งเรามีข่าวนักท่องเที่ยวนะครับชาวอังกฤษที่ถูก
ค่ะ
ฆ่าเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อไทยไหมต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจำเป็นต้องโรดโชว์ครับและจะต้องวางแผนเรื่องการท่องเที่ยวให้โดดเด่นให้ต่างชาติมั่นใจว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วเจอความสุขและคุ้มค่าจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันและขอคุยเรื่องเทศกาลกินเจด้วยกำลังจะเข้าถึงเทศกาลเจละครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะดีค่ะช่วงนี้ขอบคุณค่ะ